ครับตอนนี้ก็เรา ได้ทำการถอดหรือกระบอกเบรก และผ้าเบรกออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เช็คดูแล้วก็ กระบอกเบรก ชำรุดเสียหาย เราจะได้ทำการไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยน ใหม่ ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้อง FC ได้เห็นไปด้วยกันว่า กระบอกเบรกเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นกระบอกเบรกหน้า แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นชุดหลัง ระบบผ้าเบรกหน้าหลัง
เครียดเกิดขึ้น ล่าสุดนะครับคุณผู้ชม ไปตรวจสอบเว็บของฮุนเซนนะแล้วก็พบว่าเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดรอบนี้ปิดกั้น ไม่มีความช่วยเหลือของคนไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ต้องฟังหูไว้หูนะคุณผู้ชมซึ่งแหม่กัมพูชาเยอะเหมือนกัน กัมพูชาเขากล่าวหาไทยเขาบอกว่าไทยเนี่ยวางระเบิดเองแล้วก็บอกว่าหลักฐานก็คือไงมันเป็นอาวุธที่ไทยเนี่ยสั่งซื้อ สื่อกัมพูชาเนี่ยเขาอ้างแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเขาบอกว่าไทยยืนยันหรือเปล่า เนี่ยสั่งซื้อนะครับช่วงหัวเรือพื้นที่ ชายแดน รวมไปถึงตรวจสอบตามการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงแล้วก็การเฝ้าระวังของคณะสังเกตการณ์ AOP ช่วงกลางคืนก็เห็นการเคลื่อนไหวทหารไทยเนี่ยมาวางระเบิดในพื้นที่ชายแดนอันนี้เขาโพสต์นะคุณผู้ชมและหลักฐานมีเป็นแบบนี้แล้วก็กล่าวอ้างว่าเขามีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเท่านั้นมีหลักฐานออกมาแถลงข่าวไหมเขาเก็บกู้จริงไหมแล้วเขาเก็บกู้ได้เยอะไหมก็ไม่เห็นมีถูกไหมล่ะไม่มีเลยนอกจากนี้ยังมีรายงานบอกว่าทุ่นระเบิดรุ่นใหม่ที่ไทยเจอเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเป็นของที่กองทัพไทยเองเป็นผู้สั่งซื้อและก็ใช้งาน อะไรวะ ว่าเป็นอย่างนั้นชมนะครับว่ากัมพูชาเองละเมิดสัญญาสันติภาพและก็อนุสัญญาออตตาวาแล้วก็การทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลปี 97 นะฮะคุณผู้ชมคือณตอนนี้กัมพูชาละเมิดแล้วละเมิดอีกทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดขาขาดไปแล้ว7 นายนะครับกัมพูชาก็ยังยืนยันว่ามันเป็นทุ่นเก่า คุณผู้ชมก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีเพราะตอนนี้เหมือนเขายืนกระต่ายขาเดียวว่าทุ่นระเบิดที่เจอมันเป็นทุ่นเก่าเชื่อไม่ได้ โอ้โหคอมเมนต์ดุเดือดจริงๆจะสั่งซื้อได้ยังไงเนี่ยนี่คุณผู้ชมอ้าว
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกได้ว่าขณะที่ทหารไทย ยืนจับตามองการเจรจาของทหารเขมรนะคะที่เหมือนจะเป็นการยั่วยุ
ครับ
ถ้อยแถลงร่วมเอาไว้ชั่วคราวแล้วนะคะ
กราบสวัสดีครับ พี่น้อง FC น่ารักทุกท่าน
อีกทั้งฝ่ายไทยนะคะขึ้นต่อสหรัฐอเมริกาแล้วก็มาเลเซียให้ทราบด้วย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ในฐานะที่ทั้งสองประเทศนี้เป็นผู้สังเกตการณ์ค่ะ
อุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทำการ
ซึ่งกรณีที่ฝ่ายไทยจะเรื่องของแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ
ถอด เปลี่ยนระบบ
เรื่องนี้ทางด้านของนายนครเดชนะคะ
เช็คดูลูกปืนแล้วก็ระบบเบรก
ระบุว่า
ทุกช่องทุกทาง
คือ กรณีเรื่องของแรงงานไทยขณะนี้ตัวท่านเองเพิ่งจะได้ทราบข่าวค่ะแต่ก็เชื่อนะคะว่าในที่ประชุมสมชจะมีการนำทุกเรื่องไปหารือและก็จะมีการพิจารณาร่วม
ตอนนี้ก็ จะเป็นรถ 6 ล้อ ISUZU เอล รุ่นนี้จะเป็น ISUZU เอล ก็ดัดแปลงเป็นรถสีข้าว ตอนนี้จะทำการถอดล้อ
ก็จะมีการพิจารณาหารือร่วมกันนะคะในประเด็นต่างๆรวมถึงกรณีเรื่องของ
เพราะว่า ล้อข้างหลังนี่ จะมีติดกัน 2ล้อเวลา
แรงงานด้วยนั่นเองนะคะ
วิธีถอด จะถอดหรือยังไงก็มาติดตามในช่องของ
จะมีการพิจารณาค่ะหาข้อเท็จจริงต่างๆที่มาจากหลากหลายทางนะคะเพื่อให้ปรากฏเป็นข้อเท็จจริงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
แอดมินได้เลย ครับผมดูตามขั้นตอน ต่อไปที่เราจะถอดจะทำก็
แล้วก็จะส่งผลต่อการดำเนินการมาตรการต่างๆของฝ่ายไทย ดังนั้นนะคะกรณีต่างๆอยากจะให้รอผลการสรุปของการประชุมสมชในวันที่ 11 พฤศจิกายนซึ่งก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ
ให้ FC ทุกท่านก็ติดตามในช่องนี้ ช่อง ของเรา ช่องที่มีสาระมีความรู้มากมายถ่ายทอดให้พี่น้องได้ชมได้เห็น
ขณะนี้เวลา 8:32 นาทีแล้วนะคะ
ครับก็มาติดตามได้เลยครับผม
ลูกปืนบ่หัน
พูดว่า
มาทางนี้
เดี๋ยวคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีน่าจะเดินมานะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยเดินทางมาถึงที่ทำเนียบการประชุมสม
เห็นหรอ
โอ้มันอยู่พี่ดิมันเนาะ
ชเป็น นะคะดังนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางนิดหนึ่งนะคะ
จำไว้วันนี้เวลา เขาถอดแบบนี้แหละ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ ช่างภาพนะคะจับตา
โดยไม่ต้องไปถอดล้อออก
ดูท่านนายกรัฐมนตรี้นะถ้ามา
โอ
ไปยิงล้อยิงเลยโอ้ยนั่นมันเสียว
เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะภาพในทันทีนะคะ
เสียว
ซึ่งวันนี้ก็มีภารกิจเยอะนะคะแล้วก็จากนั้นเดี๋ยวท่านจะมีการบินด่วนนะคะไปที่อุบลเนาะแล้วก็ไปที่ศรีสะเกษนะคะอย่างที่ได้บอกไปค่ะ
โอ้เบียกมันอยู่หัน
นั่นน่ะ ตรงล่างตรงทำเมื่อกี้แหละ
อืม
ตัวนี้มีเส้น กันมันมีหลายอย่าง ชิ้นนอกชิ้นใน
คุณแม่เขียน อายุ 69 ปีนะคะคุณแม่อยู่ในอาการอ่อนเพลียค่ะเศร้าโศกเสียใจเลยนะคะขณะที่ผู้เป็นพ่อค่ะนายสุทินสมาพงศ์นะคะอายุ 70 ปีแล้วนะคะคุณพ่อค่ะเดินทางโดยรถยนต์นะคะไปยังโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ค่ะของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเพื่อที่จะไปดูอาการของที่ได้รับบาดเจ็บด้วยเหมือนกันในตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและเป็นที่เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมคะเราไปดูคุณแม่กันหน่อยดีกว่านะคะที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
หาไม้ได้เลย
ทราบข่าวนะคะว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมเหยียบกับระเบิดนะคะ
หาไม้
เดี๋ยวเราไป ฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยนะคุณผู้ชม
ก็มันก็เริ่มบางแล้วเบรกอะไร กินบ่เสมอ
บอกว่าอ้ายถูกระเบิด ก็มา
นี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่
ข้าวตัวมาว่า
นี่ตายแล้วนี่
ตายบ่ครับ
นี่ตายแล้วนี่ มันบ่ไปเลยเห็นบ่นะ
โอ้
ตายแล้ว เห็นบ่ สนิมแหละเจ้า
อืม
ปีนมันเข้าน้ำเข้ามานี่
อืม เข้า
น้ำเข้ามันก็ค้างคาอยู่นั่นแหละ
อืม เกิดสนิมมานี่
สนิมแหละ
2,100เขาว่า
รถมันบ่ได้ใส่ประจำเลยสัน โอนเห็นบ่โอน บอกเลยนะ
บนนี่บนอยู่นี่แหละ บนยกมืออยู่ในบ้าน
ตอนนี้ก็ได้ทำการถอดหรือ ล้อออกมาแล้ว ก็ทำการ ถอดให้พี่น้อง FC ได้เห็น ได้รู้ไป เป็นรถ ISUZU เอล รุ่นเก่าแล้วก็ดัดแปลงเป็น รถสีข้าว ตอนนี้ระบบเบรก เบรกไม่ได้ เพราะว่าเบรกไม่อยู่ทีนี้ก็มาถอด เช็คดูแล้ว ก็ระบบเบรก ไม่ทำงาน ขึ้นสนิมหมด ตอนนี้เรามาทำการถอด อุปกรณ์ออกทุกอย่างตอนนี้ผ้าเบรก ตัวนี้จะเป็นผ้าเบรกระบบผ้าเบรก ครับก็ FC ทุกท่านที่ยังไม่มีความรู้ก็ติดตาม ช่องของเราได้เลยตอนนี้อันนี้จะเป็นเพลาข้าง ที่เราถอดออกมา ครับพี่น้อง FC ก็เรามาอัปเดต ในการถอดล้อข้างหน้าอีก เช็คระบบเบรกลูกปืนแล้วก็จระบี ครับก็มาติดตาม ขั้นตอนที่เราถอดได้เลยครับผม
ที่ผ่านมาระยะ ในการดูแลสถานะอะไรที่เรา คืออย่างนี้ ที่มัน มีเงินเป็นเงิน ได้ นะผมใช้คำว่าเป็นฐานเงิน ฐานเงินที่ถูกกฎหมาย ทั้งเงินที่ และเอาไปเชื่อมเหมือนกับโดยการแพ็คเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นส่วนที่เรา72ที่ นะฮะที่ผมยกตัวอย่างทุกอันก็คือ ยังมีอยู่90
โอ้โห นี่เป็นสิ่งชัดเจนให้เราจะ
โอ้โห ถ้าเป็นแต่ แสดงความจริงใจ ให้ สร้างสถานการณ์แบบนี้
กี่วัน ถ้าหากอย่างเงี้ยแล้วตระกูลคุณ หมดแล้วหมดแล้วออกซิเจนผ่านด่าน
เอาอย่างนี้ ขนาด จะเป็นระหว่างหอการค้า ที่เกิดขึ้นกับคุณสิทธาใช่ไหม ที่ออกมาเป็นข่าวว่า ที่บอกว่าประเทศที่3บอกว่าไม่ได้ เอาแค่นี้นะขนาดว่า
ตัวนี้ ผ้าเบรกล่อนพี่น้อง
ส่วน
ผ้าเบรกหลุดออก
เหตุตรงนี้นะที่ไปจาก
จาก โครงเหล็กของก้ามเบรก
มันเป็นกระบวนการที่ต้องมี
จะได้ทำการเปลี่ยนใหม่
และต้องมีข้อตกลง ในสหรัฐอเมริกา มีการช่วยเหลือ ทีนี้เนี่ยบันทึกออกมาแล้วแล้วสิ่งสำคัญก็คือว่าอย่างกระบวนการที่เสรีเสไทยเนี่ยไม่ว่าคุณจะเอาคณะกรรมการชุดไหน ก็แล้วแต่มันก็เงียบ มันก็ต้องเอาแล้วเป็นสภาอยู่ ที่จะต้องส่งต่อ นะครับ
คือตอนนี้กลายว่า
ไม่ใช่ครับเพราะมันยังไม่มีอะไรเลย ตอนนี้มันก็อยู่แค่ว่าก็เป็นบันทึกกันเขาเรียกว่า ตอนที่ประชุมที่พนมเปญใช่ไหมฮะ JBC ที่พนมเปญ จริงๆถ้าในเราจะเห็นของข้างใน นะครับแล้วก็กัมพูชาในช่วงเวลานั้นเนี่ย เพราะว่ามองไปที่แต่การ
ครับพี่น้อง FC ตอนนี้ก็
ไม่ว่าคุณจะเอาดีเทลไหนมาตราไหนก็แล้วแต่
กระบอกเบรก ได้ชำรุดเสียหายก็ขึ้นสนิม
ข้อหนึ่งที่ผม
คลายตัวไม่ได้ ตอนนี้ก็ต้อง
มองไปที่ศาล
ทำการเปลี่ยน
จนลืมไป
ใหม่
การยอมรับในการที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่
ครับผม ตอนนี้ก็ มา ดูตามขั้นตอน
การสำรวจเพื่อ
ที่เราจะถอด
นั่น
ตอนนี้จะถอดกระบอกเบรกออกมาพี่น้อง
ที่เขาเรียก
ครับ พี่น้อง FC เรามาอัปเดต การถอดหรือกระบอกเบรกและก็ ผ้าเบรก ของรถ ISUZU เอล 6 ล้อ ครับตอนนี้ก็เรา ได้ทำการถอดหรือกระบอกเบรก และผ้าเบรกออกมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เช็คดูแล้วก็ กระบอกเบรก ชำรุดเสียหาย เราจะได้ทำการไปซื้ออะไรมาเปลี่ยน ใหม่ ตอนนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้อง FC ได้เห็นไปด้วยกันว่า กระบอกเบรกเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นกระบอกเบรกหน้า แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นชุดหลัง ระบบผ้าเบรกหน้าหลัง แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น ซีลแล้วก็ลูกปืน อันนี้จะเป็นซ้ายขวาทำการล้างทำความสะอาด ตัวนี้จะเป็นล้อหลังครับพี่น้อง มาดูล้อหน้า ล้อหน้านี้ก็การ สับน็อตเปลี่ยน กระบอกเบรกใหม่ เพราะว่าตอนนี้น็อตยังคลายไม่ออก ก็แช่น้ำมันไว้ก่อน จะได้ทำการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยรอประกอบ ครับมาดูล้อหน้า ตัวนี้จะเป็นดุมล้อหน้า ซ้ายขวา ดุมล้อหน้าซ้ายขวา มาอัปเดตให้พี่น้อง FC ได้เห็น ได้รู้ไปด้วยกัน FC ท่านใดที่ไม่มีความรู้ทางด้านเครื่องยนต์กลไกช่วงล่างต่างๆ ตอนนี้ แอดมิน ได้ถ่ายรายละเอียดให้พี่น้องการถอดหรือ ถอดยังไงหรือยังไง ชิ้นส่วนตัวไหน ก็มา ถ่ายทอดให้พี่น้อง FC ได้เห็นไปด้วยกันครับ ครับก็เราค่อยมาติดตาม ในการประกอบ ตอนนี้ก็จะได้ทำการล้าง ทำความสะอาดจานเบรก แล้วก็ดุมเบรก ระบบ ลูกปืนเบรก แล้วก็ระบบลูกปืนล้อ จะได้ทำการล้างทำความสะอาด ครับก็คลิปนี้ ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อน รอการ มาอัปเดตในการประกอบ ครั้งต่อไป เราจะได้ทำการไปซื้ออะไรมาเปลี่ยน อะไรที่เสีย การประกอบให้พี่น้อง FC ได้ ชมได้เห็นไปด้วยกัน ครับ ก็ ท้ายก็ ฝาก FC ทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยเพื่อแอดมิน จะได้มีกำลังใจมาทำคลิป ให้พี่น้อง FC ได้ชมได้เห็น ให้พี่น้อง FC ได้ชมได้เห็นไปด้วยกัน สำหรับ ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อน ท้ายก็ขออวยพรให้ พี่น้อง FC ทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วย ขอให้ร่ำรวยเงินทอง นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานอน หลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่น มาให้ได้เงินแสน แบนมือมา ขอให้ได้แก้วมณีโชติ โทษร้ายอย่ามาพาน ครับพี่น้อง ก็ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม